ขนมจีนป้ากันเอง
น่ากินมาก อันนี้มีน้ำยาอะไรบ้างคะ
เอาเอาไหน กะทิ
กะทิ
ยาป่าโน่น
ยาป่า
นี่น้ำเงี้ยว
อ๋อ
อันนี้น้ำเงี้ยวเขียวหวานเจ้าแรกในกาดหลวงเลยเหรอ
นี่เขียวหวานนี่น้ำพริก พ่อยายสามสิบสามปีไง แล้วแม่ยายอีก
โอ้ ขายมาแล้วสามสิบสามปีเหรอคะ
เอารุ่นแม่ตั้งแต่รุ่นแม่เลย
โอ
รุ่นแม่อีกสาม
้
โอ
สี่สิบปีรวม้เกือบร้อยปีนู่น
โหถ้วยเท่าไหร่คะ
ยี่ห้าถ้าเพิ่มตีนไก่สี่สิบเพิ่มกระดูกสี่สิบ
ยี่สิบห้า อ๋อ
ผมเอาเขียวหวาน
เอา หนู
เขียวหวานหนึ่ง
เขียวหวานหนึ่ง
ผสมได้ไหมคะแม่ เอากะทิผสมพริกค่ะ
กะทิ น้ำพริกค่ะ อันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อ๋อศรีสะเกษ
<laughs> อีสานค่ะแล้วก็เอาเพิ่มตีนไก่กับกระดูกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
เอาสองจานเลย
สองจานเพิ่มทั้งสองจานเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ดูน่ากินมาก
โอ้ ยใครยืนอยู่ตรงนี้น้ำลายไหลเลยอ่ะน่ากินมาก
<laughs>
นั่งเลย
โอ้ย
นี่เขียวหวานเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทอันนี้เป็นน้ำกะทินะ
ตรงนี้
โอ้ยเข้มข้นมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นยาป่า นี่แกงเขียวหวาน
น่ากินมากนี่เป็นกะทิ
โอ้ทุกคนมาแล้ว อันนี้ขนมจีนน้ำยานะคะ ร้านดังของเชียงใหม่เลยนะ
โอ้ยดู ใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อย
ขายมาแล้วประมาณสามสิบปี อะไรดีคะ อันนี้จะเป็นกะทิ
เอา
ส่วนอันนี้เขียวหวาน
เอาเบิร์ดได้เลยวะ เอาเบิร์ดสีเขียวเลยเข้ามาดิ
เขียดค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ้ลที่รัก
<laughs>
เดี๋ยวเราน่าน่าจะได้เบิ้ลนะหุ้ยผักเขามีแบบบุฟเฟ่เลยนะ ทุกคนอันนี้คือร้านดังในเชียงใหม่เลยนะ
อ่า
ขายมาแล้วประมาณสามสิบปี ผักแล้วก็เป็นแบบบุฟเฟ่
ชื่ออะไรขนมจีนป้ากันเอง
ขนมจีนป้ากันเองมีหลายน้ำยามาก อันนี้เริ่มต้นประมาณยี่สิบห้าบาทใช่ไหมลุง
เดี๋ยวขอดูหน่อย
แต่เราสั่งตีนไก่กับ
อ่า
กระดูกมาเพิ่มประมาณสี่สิบบาทอุ้ยน่ากินมาก มีหลายน้ำยานะ
เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เป็นน้ำยากะทิ
นึกถึงขนมจีนที่เราไปกินที่โคราช
อ่า
ขนมจีนอะไรนะลุง
ขนมจีนปลาโดก
เออ นั่นน่ะคล้ายๆ แล้วเขาก็นั่งกินแบบประมาณนี้
โอ้ได้มากินละเด้อขนมจีนป้ากันเอง
อุ้ยมาลองชิมว่าจะอร่อยไหม อันนี้ดาวสั่งเป็นน้ำยากะทิผสมกับน้ำยาน้ำพริกหวาน ผสมกันได้นะ
จะเห็นคนกินเยอะมากเลย
ใช่
คนเต็มร้านเลยมาซิมเบิง
ถ้าว่าเขาสีได้เบิร์นปะ
บ่เหลือ
อืม
น้ำยากะทิบอกเด้อ
ลุง
คล้ายๆบ้านเฮาวะ
อร่อยมันคล้ายๆกัน แต่เราเพิ่มน้ำยาน้ำพริกหวานเข้ามา
อ่า
มันจะหวาน มันจะหวานขึ้นอืมคำแรกที่กินเข้าไป อร่อย
<laughs> เนี่ยวันนี้ก็เป็นขนมจีนป้ากันเองนะที่ตลาดวโรรสเมืองเชียงใหม่
ใช่ ขายมาแล้วสามสิบปีอ่ะ
อ่า
แล้วดู กระดูกหมู
ใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก มาเชียงใหม่ต้องห้ามห้ามพลาดนะทุกคน
เออ
ต้องมาลองกินนะ
เข้าว่าได้ในเบิร์นเดี๋ยวนี้
ฉันว่าฉันจะได้เบิ้ลแน่นอน ขอชิมแกงเขียวหวานหน่อยได้ไหม
<laughs> เอาลองชิมเบิร์น
ของพี่ลุงแกงเขียวหวานน่ากินมาก น้ำยาแกงเขียวหวาน เราจะได้ตัดสินใจถูกไงว่าจะเพิ่มอันไหน
เป็นไงกะทิ
เอาก็อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
<laughs> ผสมแล้ว
เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลย อร่อยทั้งสองถ้วย
แน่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 เราผสมแล้ว
เฮ้ยเขียวหวานอร่อยอ่ะ
เอาว่า
เธอลองชิมของฉันด้วยนะ เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ลอง เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไร คือมันอร่อยทั้งทั้งสองน้ำยา
อร่อยจริง
เออเขียวหวานก็อร่อย
เขียวหวานก็อร่อย
อืม
ลองชิมผมใช่ไหม
อ่ะชิมของเราหน่อย
อืม
อันนี้ก็อร่อยน้ำเงี้ยวก็มีนะทุกคนเนี่ยเขามีขนมเป็นร้านขนมจีนป้ากันเองน้ำเงี้ยวน้ำยาป่าน้ำยากะทิแกงเขียวหวานน้ำพริก
เฮ้ยสม ไม่น่าคนเต็มร้านเลย
ใช่คนเต็มร้าน
พี่ๆคนไหนเป็นคนเชียงใหม่เคยมากินบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย อันนี้บรรยากาศในร้านประมาณนี้
คนเยอะมาก
เฮ้ยทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าดาวจะเบิ้ลไหม
<laughs>
ว่าจะเอาอีกถ้วยไหมคอมเมนต์หน่อยขนมจีนร้านดังเชียงใหม่ อร่อยอ่ะ
แสบอีหลีแสบของเราอีหลี
ถ้วยยี่สิบห้าบาททุกคนแต่ดาวสั่งพิเศษตีนไก่และกระดูกหมูมาเพิ่มก็เป็นสี่สิบอันนี้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะกินไปแล้วน่าจะได้เบิ้ลอ่ะมันอร่อยอ่ะลำแต่แต่
ไม่หนาคนหลายเนาะ
อืมคนเยอะมากร้านนี้ อืมตีนไก่เปื่อยมาก
<laughs>
ขายมาแล้วสามสิบปีอ่ะสามสิบกว่าปีอ่ะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงและดูคลิปจากจังหวัดไหนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อย
อยู่ในตลาดนะหาไม่ยาก
อืมอยู่ในตลาด
กินเสร็จก็หาของหวานต่อ
กินเสร็จแล้วไปเติมหวานต่อ เห็นของฉันเลยฉันเล็งขนมหวานอะไรไว้หลายร้านเลย ในตลาดนี้ของกินเยอะมาก
มีคนจะเบิ้ล
อร่อยจนต้องเบิ้ลอ่ะถ้วยที่สองแล้วไปไปดูว่ารอบนี้จะกินน้ำยาอะไร
เบิ้ลแล้วป้า
เบิ้ลเลยอ่ะ
อร่อยมากรอบนี้จะเอาน้ำยาอะไรอันนี้น้ำยาอะไรนะครับ
นี่น้ำเงี้ยว
โหน้ำเงี้ยว
ของเชียงใหม่
เธอลอง
โห
เธอลองน้ำเงี้ยวไหมลูก
นี่พี่พี่คนไหนชอบกินน้ำเงี้ยวคอมเมนต์มาหน่อย
เงี้ยวแล้วก็เขียวหวาน
นี่น้ำยาป่า
อันนี้ยากะทิภาคกลาง
เอากะทิผสมป่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มตีนไก่นะคะ
ค่ะต่อนะ
ค่ะ
สอง <laughs> สอง
ของเธอเอาอะไร
ค่ะนั่งเลยครับเข้าในได้เลยลูกค่ะ
อ่า อุ้ยอันนี้เป็นน้ำยาป่า
ของดาวป่าผสมกะทิ
กะทิ ค่ะเพิ่มตีนไก่ค่ะน้องเอาน้ำอย่างลูก
อืมเพิ่มตีนไก่
ของผมเอากะทิอย่างเดียว
เงี้ยว เพิ่มตีนไก่ไหมคะพิเศษ
อ่าไม่ครับ
ลุงเธอไม่ลองน้ำเงี้ยวเหรอ
เฮ้ยงั้นงั้นงั้นผมเปลี่ยนเป็นลองน้ำเงี้ยวดีกว่า
เฮ้ยลองน้ำเงี้ยว
ได้ค่ะน้ำเงี้ยวของเชียงใหม่นะ
ใช่เธอต้องลองน้ำเงี้ยว
อ๋อของเชียงใหม่เลย
ใช่
เออ
มาถึงเชียงใหม่ต้องมากินน้ำน้ำเงี้ยว
ก็
นี่
ฉันจะได้ชิมของเธอด้วยไง
เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ น้ำยากะทิน่ากินมาก
น้ำเงี้ยวหนึ่ง
อือหือ
มาแล
นี่ครับขายดี้มากเลยคนกินเยอะมากถ้วยที่สอง
วของดาว ถ้วยที่สอง
<laughs>
มันอร่อยจริงเดี๋ยวชิมดู
เอาคนละสองถ้วยเลย
ใช่
จะลองใส่อันนี้อย่างแคบหมู
ยัง
จะลองเป็นยังไง
อร่อย
ลองน้ำเงี้ยวไหม
ขอลองขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวเขาบอกว่ามาถึงเชียงใหม่ต้องกิน
ของเชียงใหม่มันต้องปรุงอะไรไหม
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวชิมก่อน อืม
เป็นไง
มันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลย
แม่นปะ
อืม
มันสิเป็นเส้นอันนี้นะเฮ้ยจริงๆมันก็เส้นเดียวกันนี่ เออร้อน <laughs> ร้อนโอ้ยทำไมมันเข้มข้นจังเลยเนี่ย
เราไปเพิ่มน้ำพริกมา น้ำพริกหวานก็คือสามน้ำยาในถ้วยนี้
สามเลยเหรอ
ใช่น้ำยาน้ำยาป่าน้ำยากะทิแล้วก็พริกหวาน
สามน้ำยา
<laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าไม่มีน้ำยา
<laughs>
ดึกดึกดื่นดื่นมากินขนมจีนปากก็ยังสวยนะคะเพราะอะไรหรอเพราะใช้ลิปฟินเวอร์ค่ะ
นี่
พกติดตัวตลอดเลยขาดไม่ได้
นี่
สวยไหม สีสวยติดทนและกันน้ำ ใครสายกินสายเที่ยว ไม่อยากเติมลิปบ่อยๆนะ ต้องมีลิปฟินเวอร์แท่งนี้ ติดทนกันน้ำ สีสวยครบจบในแท่งเดียวค่ะทุกคนคะหนึ่งแท่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง แท่งส่งฟรีค่ะ ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้นะคะทุกคนค่ะ สีสวยติดทนกันน้ำ สาวๆคนไหนได้ใช้สวยแซ่บแน่นอน ถ้าขี้เกียจเติมลิปบ่อยๆ ต้องมีเลยลิปฟินเวอร์แท่งนี้ เนื้อเนียนเกลี่ยง่ายเบาสบายปากมากเธอ นี่แห้งไวมากอะทาแป๊บเดียวแห้งแล้วอะ
ตีนเปื่อยปะ
หืมตีนไก่เปื่อยมาก เห็นไหม ขนาดกินข้าวปากก็ยังสวยนะจ๊ะ
อืม
ถ้าอยากสวยก็สั่งซื้อได้ สาวๆคนไหนได้ใช้ลิปฟินเวอร์แท่งนี้นะ บอกเลยจะสวยแซ่บทุกคนแน่นอน สวยไหม
อร่อยไม่อร่อยก็คนละสองถ้วยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยอันนี้น้ำเงี้ยว อืมคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเนาะน้ำเงี้ยว
ใช่ เธอต้องลองถ้วยฉัน เอ้ยไม่ให้เปลี่ยน
นี่มันมีผล หวาน
มันจะออกมันๆหวานๆของฉัน
อืม ขโมยขโมยลูกชิ้นเลย
<laughs> เอาไปเลยลูกชิ้นเอาไปเลย
อืมแซ่บถึงใจวะ
ถึงใจ ดูน้ำยา
<laughs> เข้มข้นมาก
ข้นมาก อร่อยจริง
อร่อยมากครับป้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ๆอร่อยมาก
สมกับที่อายุงาน
สมล่ำลือ ใช่ สมคำล่ำลือ
<laughs> เฮ้ย
สมที่ขายมานาน
สองถ้วยเลย
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
สองถ้วยนี่น้อยไปโปรโมชั่นร้านนี้ผู้ชายยี่สิบจานฟรีนะ
เอาเหรอ โอ้ กินยี่สิบจานฟรี
ค่ะ ผู้หญิงสิบห้าจานฟรี
โอ
โอ้
้
ผู้หญิงเพิ่งได้
ทุกคน
<laughs>
มีโปรโมชั่นด้วยนะถ้าผู้ชายกินถึง
อ่า
ยี่สิบ จานกินฟรีเลย
ฟรี
แล้วก็ถ้าผู้หญิงนะ กินครบ สิบห้า จานกินฟรี
ใครอยากลองมา
อุ้ยใครอยากลองมาได้นะทุกคนอยู่ที่ร้านขนมจีนป้ากันเองเชียงใหม่
ตลาดวโรรส
อืม
เออ
มาใครมีใครจะกินได้ไหม สิบห้าถ้วยอะ
<laughs> ป้าบอกมีมีแล้วคนหนึ่ง
มีแล้วใช่ไหมโหสุดจัด
ผู้หญิงมีแล้วคนหนึ่ง
อันนี้สองถ้วยยังจะอิ่มแล้วอะ
<laughs>
เธอคิดว่าเรากินหมดไปเท่าไหร่สองจาน
เพราะว่า
เพิ่มตีนไก่ เพิ่มกระดูกหมู
สี่จานดิอืม
แล้วก็แคบหมูหนึ่งไข่ต้มหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าลอยสามสิบ
เธอว่าร้อยสามสิบ
เพราะว่าลอยสามสิบ
ฉันว่าประมาณร้อยสี่สิบ
เอามามากูได้ถือ
ใครใกล้เคียงสุด
เอามา
มีตีนไก่สอง
สองแค่หมูหนึ่งไข่หนึ่ง
แคบหมู
ร้อยสามกับร้อยสามสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยซาวกับร้อยสามสิบ
เป็นร้อยห้าสิบไข่กี่ฟองคะ
ไข่ฟองหนึ่ง
ไข่ฟองเดียว
เป็นร้อยห้าสิบหกค่ะ
ร้อยห้าสิบหกใครใกล้สุด
ร้อยห้าสิบหกบ่มีไผถือ <laughs> ทายบ่ถือจะคนเลย
ร้อยห้าสิบหก
ขอบคุณครับ
อร่อยสมคำล่ำลือ
ผมถามได้ไหมป้าอายุกี่ปีแล้ว
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามขายมาตั้งแต่อายุกี่ปีครับ
อุ้ย
สี่สิบไหม
โอ
ขา
้
สี่สิบ
ยมาก
สามสิบสามปี
โอ้
นี่นะครับ ใครมาเชียงใหม่นะนี่ ร้านขนมจีนป้ากันเองโอ้ดู
มากันเอง
เปิดถึง
เปิดหกโมง
น้ำยา
ตอนไหน
เย็น
เปิดหกโมง
ถึงเที่ยงคืนครึ่ง
โอ้ ถึงเที่ยงคืน
แต่สมัยก่อนที่ตีสามตีสี่โน่น
อ๋อ
โอ้ ดึกเลยเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าแบบยี่สิบจานกินฟรี
อร่อย
ฟรีผู้ชายนะ
<laughs> อ่า
ยี่สิบ
สิบห้าจานฟรี
สิบห้าจานกินฟรี
โห
เอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะลูก
ไม่ <laughs> ไม่ไหว
สองจานยังอิ่มเลย
<laughs> ผมสองจานผมยังจุกเลยว่า
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
จ้าโชคดีโชคดีค่ะ